ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto World Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรีวิวแบบละเอียดของรถกระบะที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในใจคนไทยมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ Isuzu D-Max รถกระบะที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัด ความอึดและความทนทานเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ การใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลในคลิปนี้เราจะพูดถึงดีไซน์ภายนอก ภายในสมรรถนะการขับขี่และราคาจำหน่ายเพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Isuzu D-Max ตัวรถมีภาพลักษณ์ที่ดูแข็งแกร่ง ทันสมัยและดุดันมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ช่วยเสริมความบึกบึน ไฟหน้าออกแบบมาให้ดูเฉียบคมรุ่นสูงจะได้ไฟเลดที่ช่วยเพิ่มทั้งความสวยงามและการมองเห็นในเวลากลางคืน เส้นสายด้านข้างตัวรถดูเรียบแต่แข็งแรง แสดงถึงความเป็นรถกระบะที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ระยะใต้ท้องรถที่สูงช่วยให้ขับผ่านถนนขรุขระหรือเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ ด้านท้ายออกแบบมาเน้นการใช้งานจริง ฝาท้ายเปิดปิดง่ายไฟท้ายขนาดใหญ่เห็นชัดเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่โดยรวมแล้วภายนอกของ D-Max ให้ความรู้สึกแข็งแรงน่าเชื่อถือและดูเหมาะกับการใช้งานในทุกวัน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Isuzu D-Max ให้บรรยากาศที่เน้นความเรียบง่าย แต่ใช้งานได้จริงแผงคอนโซลจัดวางเป็นระเบียบปุ่มควบคุมต่างๆ ใช้งานง่าย และอยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงสะดวก รุ่นท็อปจะมาพร้อมหน้าจอระบบสัมผัส รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนช่วยให้การใช้งานด้านความบันเทิง และการนำทางสะดวกมากขึ้น พวงมาลัยให้ความรู้สึกแข็งแรงจับถนัดมือและมีปุ่มควบคุมฟังก์ชันพื้นฐาน เบาะนั่งออกแบบมาเพื่อรองรับการนั่งระยะยาว ลดความเมื่อยล้ารุ่นสูงจะได้เบาะหนังที่เพิ่มความพรีเมียม พื้นที่เบาะหลังในรุ่น Double Cab ถือว่าใช้งานได้ดี สามารถนั่งเดินทางไกลได้สบายทำให้ D-Max ไม่ได้เหมาะแค่ใช้งานบรรทุกแต่ยังเหมาะกับการใช้เป็นรถครอบครัวอีกด้วย ในด้านสมรรถนะ Isuzu D-Max โดดเด่นมากในเรื่องเครื่องยนต์ดีเซลที่ประหยัดน้ำมันและทนทาน เครื่องยนต์ให้แรงบิดที่ดีเหมาะกับการบรรทุกของหนักการลากจูงหรือการขับขี่บนเส้นทางที่ท้าทาย ในการใช้งานในเมืองรถให้ความรู้สึกมั่นคงควบคุมง่าย แม้จะเป็นรถกระบะขนาดใหญ่การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจบนถนนทางไกล D-Max ขับได้สบายช่วงล่างช่วยซับแรงสะเทือนได้ดี ลดความกระด้างเมื่อต้องเจอถนนไม่เรียบสำหรับสายลุยรุ่นที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อสามารถพารถผ่านเส้นทางลูกรัง โคลนหรือพื้นที่ต่างจังหวัดได้อย่างสบาย ทำให้รถรุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานหนักและการเดินทางทั่วไป มาถึงเรื่องราคาจำหน่าย Isuzu D-Max ถือว่าเป็นรถกระบะที่ให้ความคุ้มค่าสูงมาก ราคาแตกต่างกันตามรุ่นย่อยเครื่องยนต์และรูปแบบตัวถังไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวแคปหรือ double cab รุ่นเริ่มต้นมีราคาที่เข้าถึงได้ เหมาะสำหรับผู้ประกอบการและผู้ใช้งานทั่วไป ส่วนรุ่นสูงราคาจะเพิ่มขึ้นตามอุปกรณ์อำนวยความสะดวก ระบบความปลอดภัยและความพรีเมียมที่มากขึ้นอีกหนึ่งจุดเด่นคือราคาขายต่อของ D-Max ค่อนข้างดี และค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาไม่สูง เพราะศูนย์บริการ Isuzu มีอยู่ทั่วประเทศ สรุปแล้ว Isuzu D-Max เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนไทยได้อย่างครบถ้วน ทั้งดีไซน์ภายนอกที่แข็งแรงภายในที่ใช้งานได้จริงสมรรถนะที่ทนทานและประหยัดรวมถึงราคาที่คุ้มค่าในระยะยาว นี่คือเหตุผลที่ทำให้ Isuzu D-Max ยังคงเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ขายดีที่สุดในประเทศไทย ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องและคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับ Isuzu D-Max ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของ Auto World Review